สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ นี่สิพามากินนี่พี่น้องลาบปลาดุกพี่น้อง ลาบปลาดุกเลยขาหมูพะโล้นี่พี่น้อง เห็นบ่เนาะพี่น้อง ขาหมูพะโล้ครับผม ข้าวแลงนำกันครับมามา ต้องเว้าหลายพี่น้องหิวข้าวแล้ว ผักก็บ่มีนะครับพี่น้องมื้อ บ่ได้ออกไปตลาดฝนตกครับ นี่แนวแก่ข้าว ขอมกันครับผม ปวดข้าวเหนียวฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย เอา ใส่ลาบปลาดุกกันพี่น้อง ครับ ลูกบวชบ่มีมีแต่พริกแห้ง เทียมครับ โอ้ลาบปลาดุกใส่ได้เลยพี่น้อง มือจะน้อยได้พี่น้องเลยขอตรวจขอไปกัน โอ้ข้าวเหนียวฮ้อน ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยพี่น้องเด้อเขาเบิ่งแล้วก็ได้ มันมีหยังมาไหมครับ จับพี่น้อง ขาหมูพะโล้ เติมอีกหน่อยนึงพี่น้อง โอ้ มามากินของกันครับผม จะได้บ่มีผัก คำนี้เหรอพี่น้อง ลาบแบบแห้งพี่น้อง ลาบแบบ บ่มีน้ำ ซื้อควันดอกบ่เนี่ย เฮ็ดเอง <coughs> เก็บบ่เป็น <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย <coughs> เฮ็ดแซ่บดีอยู่ ปลาดุกเนื้อมันดีครับ แซ่บเนาะ ใส่สะระแหน่นี่หอมพี่น้องคันลาบ ทางอีสานเขาเจ้าใส่สะระแหน่เด้ ลาบงัวลาบเนื้อก้อยนี่ใส่สะระแหน่นี่หอมเด้พี่น้อง บ่คาวนะ อืมแซ่บ โอ้แซ่บหูพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยครับเนี่ย <coughs> เติมอีกหน่อยครับ โอ้ ปวดตรวจเลย ที่เด็ดเลยพี่น้องลาบปลาดุก กด อืม <coughs> นัว <coughs> ตุนพริกแห้งพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยครับ โอ้ แซ่บหู เสียอรรถรสเลย เอาคลิปนี้ครับ ไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บหู แซ่บก็เลยเกี่ยวพริกแข็งค่ะเนี่ย คลิปหน้าจะมากันไหมครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ